InFrame 101 สอนเครื่องมือแต่งภาพ Instagram Story บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแต่งภาพนะครับ Instagram Story บนโปรแกรม InFrame นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist นะฮะ สอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์เลยนะจ๊ะ ไปดูกันให้เต็มที่เลยนะครับ มา ก็ทำการติดตั้งนะฮะ แล้วก็กดเปิดไปได้เลยนะจ๊ะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดอนุญาตไปเลยนะ นี่ครับ เราสามารถเลือกนะครับได้ถึง 9 ภาพในเฟรมเดียวนะฮะ แต่ถ้าเราจะเลือกรูปเดียวอ่ะ จะทำได้ไหมนะครับ รูปไหนดี รูปไหนที่ยังไม่ได้ใช้ <laughs> ยังไม่ได้ใช้อ่ะ รูปนี้แล้วกันนะฮะ โอเค พอเลือกไปแล้วนะครับ เนี่ยเลือกรูปเดียวนะ นะฮะ ถ้าเลือกหลายรูปล่ะ อ่ะเดนะฮะ นะครับ นี่นะ ระบบมันจะเจนให้เองเลยนะ ถ้าเราเลือกหลายรูปนะครับ เนี่ยดูสินะ เดี๋ยวจะหาว่าให้แค่รูปเดียวแล้วมันจะไม่มีอะไรแปลกๆ โอ้โห เยอะ เยอะนะ โอเค กี่รูปแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ ยิ่งเลือกเท่าไหร่นะครับ พวกกรอบนะครับ inframe เฟรมที่อยู่ด้านบนสุดของจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ เนี่ย ดูสิ นะครับ อ่ะ เลือกนี้ละกันนะครับ กดเข้าไปนะ มา เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเจนให้เราเลยนะครับ รูปแบบอัตโนมัตินะ แต่เราก็ต้องไปปรับรูปให้มันตรงนะจ๊ะ รูปไม่ตรงก็นะ โอ้โห เพี้ยนอย่างแรงนะครับ มา ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนก็ได้นะครับนะ กดที่เลือกรูปไปนะ กดเปลี่ยนก็ได้นะ เปลี่ยนสลับรูปไหมฮะนะ กดเปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนสลับที่กันได้นั่นเอง กดที่รูปนะครับ แล้วกดพลิกก็ได้ไม่เผ็ด แต่กลับข้างนั่นเองนะจ๊ะ นะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ สามารถหมุนได้ หมุนไปหมุนมาฮะ ตัดก็ได้นะ เนี่ย ตัด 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 นะ ตัด นะ ตัดได้นะ นะจ๊ะ ต่อมา ตัวกรองนะครับไม่ใช่เครื่องกรองน้ำนะกรองนะกรองนะครับก็คือฟิลเตอร์นั่นเองนะเราสามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ในแต่ละช่องได้นะ เนี่ย นะฮะ ไม่ยากครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้นะ ไปลองเล่นดูนะจ๊ะ มาถ้าถูกใจแล้วก็กดขวามือได้เลยฮะ ต่อมา มีอะไรอีก ผล เอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์ได้ในรูปนะ เนี่ยพวก ใส่พวกนะครับ แต่ดูแล้วว่ามันจะ แปลกๆก็ไม่ต้องใช้นะ สามารถปรับความสวยงามได้ด้วยนะ เนี่ยปรับได้นะเนี่ยปรับ นะ ปรับ auto นั่นเองนะคร่าวๆไม่ใช้ก็ไม่ต้องยุ่งนะจ๊ะสามารถกดลบก็ได้นะครับรูปไหนที่อยู่ห่างไปครับ พอลบแล้วนะฮะ ตัวนะเฟรมที่เราเลือกไว้มันก็จะ เปลี่ยนไปนะ สังเกตไหมครับที่ขวาล่างสุดของรูปนะครับจะมีคำว่า inframe อยู่ ถ้าเรากดปิดไปนะ มันจะบอกว่าให้เราดูวิดีโอเพื่อลบลายน้ำนั่นเองแต่ผมจะ ดูดีไหม ถ้าดูแล้วจะติดลิขสิทธิ์ก็คงไม่ดู <laughs> นะเพื่อนๆลองไปกดนะฮะแล้วก็ไปลบกันเองนะจ๊ะโอเค ต่อมาฮะ นะ ถ้าเราเลือกที่รูปนะครับเราสามารถปรับแต่งได้ แต่เราเลือกที่กรอบด้านนอกนะครับ เมนูด้านล่างก็จะเปลี่ยนไปนะสามารถเปลี่ยนกรอบได้นั่นเองนะฮะ นะครับเลือกกรอบใหม่ได้ นะจ๊ะ ตามนี้เลยนะฮะ ปรับระยะห่างก็ได้นะเนี่ยปรับระยะห่างของขอบก็ได้ เอากรอบเปลี่ยน นี่อ่ะ ดิน <laughs> พื้นหลังนะครับสามารถเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนได้นั่นเองเปลี่ยนสีได้นะจ๊ะตามนี้เลยนะ เล่นกันดูตัวกล้อง ก็คือเอฟเฟกต์นั่นเองนะ เนี่ยปรับทั้งเฟรมเลยนะจ๊ะ ทั้งเฟรมก็คือทั้งรูปนะครับ ใส่ข้อความไม่ต้องคิดเยอะก็คือการใส่ ข้อความเข้าไปใน ตัวนะครับ รูปภาพนั่นเอง test นะฮะ test นะ ตรงนี้สามารถเลือกฟอนต์ได้ไหมนะกดที่ตัว A นะครับ แท็บอันที่2สามารถ เปลี่ยนฟอนต์ได้ นะจ๊ะ นะครับขยายก็ได้ครับเลื่อนมาได้เปลี่ยนสีก็ได้ เปลี่ยนสีก็ได้ นะ ตามชอบ ได้เลยนะจ๊ะ มา ต่อมาครับ ปรับอะไรนะปรับความชิด ปรับเงาได้นะปรับมีเงา ความโปร่งใสเพื่ออะไรบางที เราทำลายน้ำนะเราใช้โปร่งใสนี่แหละเอาไปทาบไว้ก็บอกว่า งด ใช้เพื่อรีวิวเท่านั้นห้ามนำไปขายอะไรประมาณนี้นะฮะนะ คร่าวๆนะเนี่ยไปทับไว้ <laughs> test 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 ต่อมาสติกเกอร์โอ้โห โอ้โห โอ้โหเยอะมาก เยอะมากนะ นะจ๊ะ สติกเกอร์ก็ไปเลือกกันดูนะครับตามนี้เลยนะ โอเคนะโอเคโอเคนะ เรียบร้อยแล้วหมดแล้วทำยังไงนะ หมดแล้วนะครับเมนู จะเซฟแล้ว ให้สังเกตขวามือบนสุดเลยมีคำว่าเสร็จสิ้นนั่นเองนะสีฟ้าฟ้ากดเข้าไปเลยนะ ตุ้ม นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับก็ทำการบันทึก ยัง หรือเปล่า เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอเคก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ